กับนานตัวครับเมื่อยยำคืนครับ
เงียบ
หิวข้าวเงียบกิ๊บ
เนี่ยก็เพียเสียงมันตัดลงมา
หูจักว่าว่ายุคยัง
หนูไม่มีตะเกียบ
มาม่าแห้งพี่น้อง
แห้งดีนะเปิดพัดลมเปิดพัดลม
หนูไม่มี
อืม
หนูไม่มีตะเกียบ
ใส่ไหมเนี่ย
หนูมีตะเขือบ
นี่ไงนี่
หนูไม่มีตะเกียบ
อืมเอาให้พี่แอ ซอยพ่อ ใส่เลยลูกใครใส่เลย จับดีเออเทใส่เลยแน่แน่แน่โอ้ เออ
หนูเอาจานไหมแม่ไปเอาให้
เออกับซ่อนนะ
เอา
นี่อันนี้เถอะใส่นี่ก่อนคนอันนี้ก่อนเนาะ
ต้องคอยใส่ด้วย
ปีบลมให้พ่อก่อนลูกปีบลมให้พ่อก่อน
ปิดพัดลมเร็วๆ
อืม เอาปีบปีบ
ปิด
เกี่ยวกับลูกครับมื่อนี้ เอาไว้ส่วนหนึ่งให้น้องครับ เอาใส่ส่วนนี้แหละ เอาใส่เครื่องปรุงไปครับพี่น้อง ไปแล้วโอ้ก็จะกินง่ายครับบอกว่าทายพี่น้องมึงซื้อ การอยู่การกินเป็นไงครับ
เอาเนี่ยให้ลุง
ไม่ให้เอาแค่ อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง
จาน
เอาจอให้น้องไหม
เอออย่าเพิ่งเอา
เอาอันนี้ก่อน
เอา เป็นสุรบุญ
เงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บ
ไม่มีใคร
เหยียบดีมันดึกอ่ะ
ดึกหยังบ่ทันสองทุ่มอยู่
ลูกกินไข่ขาวหรือไข่เหลือง
เงียบไปแล้ว
บ่ทันอาบน้ำอยู่
ไข่เหลือง เออให้หน้ามาก่อน
โอ้ จานนี้บ่ได้อาบ
อ่ะมาม่าโทรทางหลังดิ
แซ่บอยู่พี่น้อง ให้กินง่ายๆครับ
อ่ะ
มาม่าแห้ง แต่ลงไปเขา
ใช่
เอาไข่ไปลูก
ใช่
อ้าวมา
ไม่ใส่ไม่เป็นใส่
ให้หนูเลยไปคนเดียวเลย เอาเข้าไปสิลูก นี่ขี้ไก่สวัสดีเหนียวใส่ไปนี่ใส่ไปนี่ลูกอืม
กินกับใคร
โคโลกันลูกโคโลกัน
เจียงนั่ง
เอาเอ้ย
อืม เอาใส่อีกวะเครื่องปรุง
อีก
เปิดพัดลมไหมล่ะ
เดี๋ยวลูกแป๊บนึง
เจียง
พ่อก็ร้อนเหมือนกันแหละ
มันหอดแล้วลูกเนาะ
น้ำแห้งบ่มา น้ำบ่ไหลไฟบ่มาพี่น้องเอ้ยโอ้ไฟไหม้ นี่แซ่บสินัวบ่เบิ่ง การกินครับ มีอะไรกินนั่นนะครับยุคนี้พี่น้องเอ้ย
ใส่อันนี้นี่
ไม่บอกลูกใส่รถ โอ้
โอ้ย
ใส่กันอยู่เธอมีขี้แห่พวกนั้นบัดนี้น้ำมันน้ำ
เอาแก้วใส่
อะไรลูก
ไม่มีแก้ว
ไม่มีแก้วอีกแล้วบอกแม่ไปเอาให้
เอาแก้วสีนั่นถุงไปไหน เอาเร็ว
แซ่บ เอาเคาะไทยลูก เอาส่วนขวดลงผมเลย โอ้งามอะไรจัง
ไม่มีน้ำแข็ง
หน้านานอยู่นั่นนะ น้ำแข็ง
เอาอ่านไฟสีโกอันโกมันทำไปทางไหน
ในถุงพายห้อง ว่าจะออกไปหาเพื่อนครับมื่อนี้ มันคำเรากันเออบ่ไปหรอก
ไม่ต้องใส่เยอะลูกสองสามก้อนก็พอแล้ว
มื่อหนาจะออกไป มื่อนี้จะออกไปเด่น
น้ำสาว
รอพี่ไหม
ตีหรือเปล่า
สวยสิได้กิน อืดเบิดละ
เกิดได้พี่น้องเลย
ไม่จะทำยังไง
เออโอ้ตั้งอย่างน้ำลูกหน่อย พอแล้วแค่นี้หรอ
พ่อขวดออก
โอ้ใครอะไร สวัสดีลูก
โอเค
ลุยเลยลูกลุยก่อนเลย
หยุดสต็อปอ้วนอย่ามาเล่น
อืมหยุด stop ไปไป โอ้ยโอ้ย
ดูจะตับเลยไอ้อ้วน
ไปเล่นกับแม่ได้ไป
นู่นแม่อยู่นู่น
อืม
เอาเอายก
อือหือ
อ่ะลุยเลย ของผมก็จะมี อืมโอ้ อืมตูดไปเลย นี่กินได้ผมจะกินได้นี่ นี่เขาเอิ้นแก้ <coughs> แก้หวัด แก้หวัด แก้อะไร เป็น แต่ละขึ้นหน่อยสรุป
ถ้าเค็มมาก็ไม่เป็นไรเอานั้นก็ได้
อะไรนะ อะไรนะลูก ของผมต้องมี พริก พริกพริกพี่น้อง ต้องเผาครับ พริกเผา เนี่ยเขาว่าพริกเผา เสียงอะไรวะ
ไม่รู้
เสียงของพ่อบอก
ไม่รู้
ของใครติ้งติ้งติ้ง
บ่แม่นของแอ
เอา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 
ไม่ใช่ของพ่อ
มาอุ่น
ของแม่
อวยอยู่นี่
เปิดเลยลูกพัดลมร้อนแล้ว ขยับไปลูก เอาไปเลยเอาเอาลงเอาลงเออ
เอาเขากินอยู่อันนี้กิน
มาเลยมาเลย มาเอามาใส่เลย
มันกินยังไง
มันกินขี้
นี่ครับพริกหน่อย ใช่ละ แอบพ่อแกไว้กัน
อืมอืม
แอบไปกินบ่
บ่ได้กินง่ายได้อตัวสิหาหาไทย
เออ
อืม
ไอ้อ้วนฝากดูกล้องด้วย
อืม
ไอ้อ้วนฝากดูกล้องนะ ไม่ดูมันมันดูกล้องเนี่ย
มันกวนเนาะ
อืม
มันอยากเล่นด้วย
อืม
เป็นไง นี่ โอเค อืม
แม่
อืม
เออมันจะกิน
อืม ไปไปไป อืมมาทอคารมหน่อยบัดนี้โอ้ยมาห้องไปไหม
มานี่มานี่
หงทอง
โอ้
เออ
บ้อง
เหมือนกันนะพอเดี๋ยว ปวดแล้ว อืมแล้วไปเล่นห้องเล่นไป
มันจะเล่นตอนนี้
แบบแพรวงามๆครับ
หมดเองคันปาก
ตายหาหนูกินฮอดมันฝรั่งทอด
เอา
มันกินเล
มันกินเล่มันครับ โอ้ย
ดีจ้า
แม่สิตีมันคือดื้อเนาะ
อืม เฮ้ย แซ่บ ขนาดผมอยู่โตโตอำเภอเลยครับพี่น้องเนี่ย ก็ยัง มิดสำนี ผมย้อนซุ่มที่อยู่ในบ้านครับ อยู่นี่เขาไม่กล้าไปใช้เลยอยู่นี่ เพราะว่าอยู่ไสก็ติดหลายเนาะครับเพราะว่าเพิ่นขึ้นมาจากกรุงเทพมารักษาอยู่บ้าน สมเฮาอยู่ เบื้องล่างกันนี่จะตายครับตายครับช่วง อืม ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกว่าเบิ่ง
โอ้
คาแต่นะจ๊ะนะจ๊ะอย่าง
เอา
ไม่เอา
ไม่คิว
อ๋อ ไม่แม่งคิวไอ้ขี่ตาย อืม เอา มาม่าแห้งเลยก็มีน้ำมัน
พ่อเอาน้ำใส่เขาบอกว่าเอาน้ำใส่หลาย
ประมาณพอแล้วน้ำแต่น้ำอยู่น้ำมาม่า ใครพอทั้งยินกันเดิม ที่สู้ได้อะ เห็นปะ
โอเค
เพิ่นแต่ว่าไม่ได้ขั้นดังมันบ่ขั้นดัง มั้ ขั้นดังอยู่เก่าได้มัวแม่น
ไปกินได้ก่อน
อะไรนะ
อู้กินหมดแล้วบ่ลูกเก่งเก่งเก่ง เอา กินให้หมด
เบิร์กเบิร์กเบิร์ก ตีได้ไหมตีได้ไหม
เขาจะอาบน้ำบ่ยน้ำหมดแล้ว
แม่
อืม
แม่อาบแล้วค่ะ
เดี๋ยวครึ่งนึง
อืม มัน มันคนตัวหน่อยเลยพอจะไปอาบน้ำ อืมคันสองคัน
คุณพ่ออาบน้ำแล้วพ่อ
ของแนว ใส่ประจำวันแน่นอนเนาะอันน้ำมาขาดยังไงเลย
อืม บ่ขาดใช่ไหม โมเมนขาดธรรมดาด้วยนะ
ปัญญามหนาวนะมาหายีแตกว่ะ
นอนยามเขาไม่อยากอาบน้ำ
อะไร
ยามหนาวพอบ่เป็น
มันเป็นน้ำหอม
อะไรลูก
มันโดนต่อ
โดนตาอร่อยโดนตาเลย
ดีนะมันไม่แสบ
โอ้แจนไหมครับ อันเสือ เสือมันหน่อยบด
มันโหดมันโหด
เสือโหดครับ มันน้ำหอนเสือได้โหด ทำไรหมดลูกทำไรหมด ไปก่อนไปก่อน อืมเอาเลยลูก
โอ้ย
อืม โอ้ย
หยุบ
อืมหมดเกลี้ยง อร่อยไหมลูก กินดีลูกกินดีดิ โอ้ย เต็มทั้งผมเลย เดี๋ยวมีลูกสาวสองคน
สู้
นู่นนู่น แม่ไว้ไหนไปเอามา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเสียใจเสื้อเด้อ
มันอยู่นี่อยู่นะ
ว่าไงนั่งไงนั่งไงอยู่โต๊ะซ่อมนะ เอามาเลยมาหมดนั่น
เอามาหมดเลย
อืม เต็มทั้งผมทั้งอะไรแบบ
เช็ดออกอีกลูกเป็นจะล้างมือด้วย
มามาพ่อจะเช็ดไอ้นี่ออก
หัวแกมาบ่ได้สามารถจักสองเดือน
<laughs>
อะไรลูก มานี่มา เราเช็ดไอ้นี่ออกก่อนเอา ไม่เอาไปให้แม่ แล้วแกมานั่งตรงนี้เลย มากินน้ำ โค้กก่อน เอาไหม หมดยัง น้ำโค้กหมดยัง โอ้ย ถ้าเป็นที่นอนเลย ไว้น้ำหนาวเลย
หนูกินทันแต่พ่อไม่กินทัน
เพราะว่าเอาเหลือไว้ให้ลูกไง อืม
มันจะตาย
อืม ถ้าลูกอิ่มพ่อก็อิ่ม เข้าใจไหม ไม่เข้าใจ
น่า
มีอะไรก็ต้องให้ลูกกินก่อน อืม
อืม
เอาเขากินเหมือน กระสดไหม
อิ่ม อิ่มก็กินน้ำ
ไม่สด อืม
อืมก็กินนะ
แสบพี่น้อย แสบกว่าดีกีเยอะ เอาไหม กินแล้วเยี่ยวใส่ที่นอน
โอ้ยสะ
ฮะ
สะ
กระแล่นด้วยกันสายอะไร ก็เรียกจอกระแล่นไม่นะ
สะ
สดไปลูกนี่สด
เค็ม
นะ
มันเค็ม
ห่วยเกลือข้างน้องมันเค็มอยู่ไรบ่ ครับอย่าลืมฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม วันนี้ว่าให้เสิร์ฟเบื้องหน้านี่ครับไม่มีคลิปลงครับผม อะไร
เมื่อกี้ไม่ได้แบบ
อะไร
แบบไม่ได้แบบ
มันคืออะไรลูก
เลือดเหนียว
มันคืออะไร เดี๋ยวจะหก ครับพอกันไหมครับคลิปหน้าผมสวัสดีครับ